สายเลือดไทเกอร์มวยไทยเปิดหัวคู่แรกของ True4U มวยมันวันศุกร์วันนี้จะเจอกับ เจ้าแอดเทวดาตอสุรัตน์ ไปดูเนื้อตัวน้องครับ ตามครับคู่เปิดหัวนะครับรับชมตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป True4U หมายเลข 24 สายเลือดสอบน้ำหนัก
สอบได้
พิกัด 110 สายเลือดมา 110.8 ลด .8 คู่หนึ่งของรายการ True4U มวยมันวันศุกร์แอดเทวดาตอสุรัตน์วันนี้ก็จะเจอกับ สายเลือดไทเกอร์มวยไทย รับชมได้แต่เวลา 18 นาฬิกาเปิดช่อง 24 True4U ไปดูตัวน้องครับ แอดเทวดาสอบน้ำหนักพิกัด 110 มา 111.5 ลด 1.5 คู่ที่ 2 ของรายการยอดกล้าพอวิเศษยิม
ช่วงนี้หมอตรวจร่างกาย
ครับจะเจอกับโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์เป็นคู่ที่ 2 True4U มวยมันวันศุกร์ ไปดูเนื้อตัวน้องครับ
ฟังเสียงพี่นัทไปก่อนนะ
กับกล้ามท้อง ตามครับยอดกล้าสอบน้ำหนักพิกัด 112 ยอดกล้ามา 112.5 ลด .5 ของรายการโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์ ถ่ายทอดทาง True4U มวยมันวันศุกร์เลข 24 วันนี้ก็จะเจอกับยอดกล้าพอวิเศษยิมไปดูเนื้อตัวน้องครับ ดูเนื้อตัวของโฟวินนะครับ
ยอดกล้ามา 2.5
โฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์สอบน้ำหนักพิกัด 112 โฟวินมา 112.5 ลด .5 คู่ที่ 3 ของรายการ True4U มวยมันวันศุกร์ชัยโยเพชรยินดีอะคาเดมี่ วันนี้จะเจอกับแวววาวอวังพรม มีเข็มขัดแชมป์ True4U มวยมันวันศุกร์รุ่น 112 ปอนด์ เป็นเดิมพันนะครับผู้ชนะก็จะได้คาดเข็มขัดมวยมันวันศุกร์ตามครับไปดูตัวน้องครับ ชัยโยสอบน้ำหนักพิกัด 111 ช่างนอก 111 นะครับกินขึ้น มา 112.4 ลด 1.4 คู่ที่ 3 ของรายการแวววาวอวังพรม วันนี้จะชิงแชมป์กับชัยโยเพชรยินดีอาคาเดมี่ผู้ชนะก็จะได้คาดเข็มขัดนะครับดูตัวน้องครับ
เช็คไปเดิมพันนะ รุ่น ฟลายเวทนะ
แวววาววอวังพรมสอบน้ำหนักพิกัด 111เอามือลงน้อง
สอบน้ำหนักนะครับ
มา 112.1 ลด 1.1 คู่เอกของรายการ True4U มวยมันวันศุกร์บุญหลงคลองสวนภูรีสอร์ท วันนี้ก็จะเจอกับศักดิ์ศรี หนุ่มบางกะดีเป็นคู่เอกของรายการ True4U ศุกร์ที่ 18 ธันวาคมนี้ครับไปดูเนื้อตัวน้องครับ
ทีนี้น่าจะเป็นภาคที่สอง
บุญหลงสอบน้ำหนัก พิกัด 123 บุญหลงมา 124.5 ลด 1.5 คู่เอกของรายการ True4U มวยมันวันศุกร์ ศักดิ์ศรีหนุ่มบางกะดีหรือศักดิ์ศรีเกียรติหมู่เก้านะครับวันนี้ก็จะเจอกับบุญหลงคลองสวนภูรีสอร์ทเป็นคู่เอก True4U มวยมันวันศุกร์ไปดูตัวน้องครับ
กับสีนะครับ
ศักดิ์ศรีสอบน้ำหนัก
คู่เอกนะครับ
พิกัด 123.5 ศักดิ์ศรีมา 124.8 ลด 1.3 คู่ประกอบรายการคู่ที่ 5 พร้อมรบสีโอปอ วันนี้ก็มาเข้าเวรแทนชายเล็กนะครับ เราจะเจอกับฟ้ามีชัยดาบลันสารคามเป็นคู่ประกอบรายการรับชมได้ทางมวยเด็ด789มวยไทย2000 YouTube มวยเด็ด789ติดตามครับ พร้อมรบ สอบน้ำหนักพิกัด130พร้อมรบมา130พอดี คู่ประกอบรายการคู่ที่5ฟ้ามีชัยดาบลันสารคามวันนี้จะเจอกับพร้อมรบสีโอปอ ดูตัวน้องครับ รับชมได้ทางมวยเด็ด789มวยไทย2000 YouTube มวยเด็ด789ติดตามครับฟ้ามีชัยสอบน้ำหนักพิกัด130ฟ้ามีชัยมา 129.8 คู่ประกอบรายการคู่ที่6เพชรวันชัยวอสังประภัย
มาไล่ๆกัน
วันนี้จะเจอกับแป๊บซี่อประเสริฐ รับชมได้ทางมวยเด็ด789มวยไทย2000 YouTube มวยเด็ด789ไปดูตัวน้องครับ
คู่นี้119นะครับคู่ที่6ช่วงที่2มวยเด็ด789มวยไทย2
เพชรวันชัยสอบน้ำหนักพิกัด119เพชรวันชัยมา 119.4 ลดจุด 4คู่ประกอบรายการคู่ที่6แป๊บซี่อประเสริฐ วันนี้จะเจอกับเพชรวันชัยวอสังประภัยรับชมได้ทางมวยเด็ด789มวยไทย2000 YouTube มวยเด็ด789ดู
เด่นภูไทยชั่งน้ำหนักพิกัด131 ปอนด์
เนื้อตัวน้องนะครับซี่สอบน้ำหนักพิกัด119แป๊บซี่มา
ช่าง
119.6 ลดจุด6คู่ที่7ของรายการ หลังถ่ายทอดช่อง True for You เปิดมาที่มวยเด็ด789มวยไทย2000 YouTube มวยเด็ด789เพชรเมืองชนพอสวนทอง วันนี้ก็จะเจอกับพีรพัฒน์มวยเด็ด789รับชมได้ทางมวยเด็ดนะครับมวยเด็ด789มวยไทย2000 YouTube มวยเด็ด789ไปดูเนื้อตัวน้องครับ
แบบสั้น ความดันดี อุณหภูมิปกติ
เมืองชนสอบน้ำหนัก พิกัด115เพชรเมืองชนมา 116.4 ลด 1.4 คู่ที่7ของรายการ รับชมได้ทางมวยเด็ด789มวยไทย2000 YouTube มวยเด็ด789พีรพัฒน์มวยเด็ด789วันนี้จะเจอกับรุ่นพี่เพชรเมืองชนพอสวนทองไปดูเนื้อตัวน้องครับ พีรพัฒน์ สอบน้ำหนักพิกัด115พีรพัฒน์มา 115.1 ลดจุด1ของรายการช่วงที่2รับชมได้ทางมวยเด็ด789มวยไทย2000 YouTube มวยเด็ด789ฟุกน้อยมวยเด็ด789วันนี้จะเจอกับเด่นภูไทยเกียรติหมู่9เป็นคู่เอกช่วงที่2นะครับไปดูนุตัวน้องครับ ฟุกน้อยสอบน้ำหนัก พิกัด131ฟุกน้อยมา 132.1 ลด 1.1 เด่นภูไทยเกียรติหมู่9คู่เอกช่วงที่2นะครับรับชมได้ทางมวยเด็ด789มวยไทย2000 YouTube มวยเด็ด789วันนี้จะเจอกับฟุกน้อยมวยเด็ด789ไปดูนื้อตัวน้องครับ
นี่คู่เอกช่วงที่สองนะครับ
กามท้องครับ
ปึ๊กเลย นี่เด่นภูไทย
เด่นภูไทยสอบน้ำหนักพิกัด131เด่นภูไทยมา131พอดีครับ
วางคดีครับ
ผู้ประกอบรายการคู่ที่
ส่วนคู่ห้ามีเป็นพร้อมรบเจอกับฟ้ามีชัย
9 หนองหานเล็ก ไปดูเนื้อตัวน้องครับ
คู่หกมีเพชรวันชัยเจอกับเป๊ปซี่
วันนี้ก็จะเจอกับสิงห์ดอย
คู่รองเพชรเมืองชนเจอกับพีรพัฒน์และคู่เอกช่วงที่สองเป็นฟุกน้อย 131เจอกับเด่นภูไทย
หลังคู่เอกช่วงที่ 2 นะครับ ติดตามครับ
แล้วก็น้องหันเล็กเจอกับสิงห์ดอย
จริงๆวางไว้คู่สอง
หนองหานเล็ก
คู่สามยังได้เลย
สอบน้ำหนัก
ตามจริงวางไว้คู่สองยังได้จังหวะ
เดี๋ยวพาไปดูด้านนอกนะครับ
พิกัด 113ขึ้น
มันแน่นรายการมันแน่นมาก
เล็กคนนี้ก็
หนองหานเล็ก
คู่เก้านี่มี
ช่างได้ 113.6 ลดจุด6คู่ประกอบรายการคู่ที่9สิงห์ดอย
โอ้โห
ไอ้คู่เก้าไม่ได้
อัจฉริยะประดิษฐ์ ไปดูนุตัวน้องครับวันนี้ก็จะเจอกับน้องหาเล็กวออุระชาเป็นคู่ประกอบรายการหลังคู่เอกช่วงที่2รับชมได้ทางมวยเด็ด789มวยไทย2000 YouTube มวยเด็ด 789
คู่นี้ก็สำคัญนะ
สิงห์ดอยสอบน้ำหนักพิกัด114สิงห์ดอยมา 114.6
กว่าจุดหกเอง
คู่ประกอบรายการคู่ที่ 10 เพชรชลทานกอดิศักดิ์วันนี้ก็จะเจอกับฉายแสงมวยเด็ด 789 ดูตัวน้องครับ
โฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์ โฟวินนี่มาเข้าเวียงแทน โฟวินนี่มาเข้าเวียนแทนโอ้ยมาลายเงินนะหนึ่ง
เพชรชลทานสอบน้ำหนักพิกัด108เพชรชลทานมา113 คู่ประกอบรายการคู่
คู่สองก็ได้
ชนะชัยพนมกรชนะชนะมาต่อยอาทิตย์หน้าคู่หนึ่ง
ที่ 10 ฉายแสงมวยเด็ด 789 วันนี้จะเจอกับเพชรชลทานก
แล้วหนึ่งต่อยคู่สองไม่ได้เลย รายการมันแน่นมาก
อดิศักดิ์ ติดตามครับ ฉายแสงสอบน้ำหนักพิกัด108ฉายแสงมา 109.4